สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดียามเช้าอรุณสวัสดิ์ วันเสาร์ครับผม ตอนนี้ สมบัติพ่อตาก็เอามาล้างนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมไปเป็น เขย ใหม่ที่สกลนคร คงจะเป็นการล้างครั้งสุดท้ายแล้ว มีพบก็ต้องมีจากครับ เพื่อที่ว่าเรานี่ ยังไงล่ะ ต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะ สำหรับคันนี้ ซึ่งเป็นรถของผมเอง ที่ผม หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วย ความสามารถของตัวผมเองนะครับในการซื้อรถคันนี้ ก็เลยอยากจะลงทุน นะครับลงทุน ในการ เดินหน้าต่อไป ก็เลยจำเป็นต้อง ขายสมบัติพ่อตาครับ คันนี้ หลายๆคนก็ถามว่า ทำไมถึงไม่ขายคันที่ทอทงขับ คันนั้น ขายไม่ได้ครับเป็นรถสมบัติแม่ให้มาครับเป็นรถที่ทำให้ผม ได้มีทุกวันนี้ก็เพราะคันขาวคันนั้น คือคันนี้เนี่ยมันขายได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนาะ เป็นรถที่ผมนี่ หามาด้วยตัวเอง เอาโฉนดที่ดินพ่อตาไปเข้าธกส.แล้วก็กู้ซื้อรถคันนี้ด้วยเงินสด เอามาใช้งาน ก็ ส่งงวดจนเสร็จนะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะ ทำธุรกิจ เกี่ยวกับว่า เอาง่ายๆซื้อมาขายไปเนาะ ก็เลย ใครที่กล้าซื้อรถคันนี้ผมก็กล้าขาย ในราคา 700,000 บาทครับ เอา ใครกล้าซื้อผมกล้าขายผมบอกได้แค่นี้ไม่ให้ต่อครับ ใครพอใจซื้อ 700,000 บาทผมกล้าขาย บังเอิญครับ ไปเจอ FC โทรมา บอกว่าสนใจรถคันนี้ดูคลิปมานานแล้ว อยู่สกลนครครับเป็นเท่าเกแมคโครเหมือนกันครับลูกชาย บอกว่าอยากมาดูรถครับ วันนั้นก็เลยมาดูรถแล้วก็ลองขับ ถูกใจครับ บอก ตกลงเอา ก็ตอนนี้ก็ไฟแนนซ์ก็ไปทำสัญญาเรียบร้อยแล้ว ต้องถูกระจกด้วยเด้อ นาซา ให้ทอทงล้างให้ครับ เอาให้สะอาดสะอาดไปเลยวันนี้ มีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่ง โอ้โห เมื่อวานนั้นไปนอนอยู่ในรถวายุงกัดเต็มเลยดูอะ แต่วันที่ไปนอนบนนั้นอะ โอ้ ไปอยู่ทางโน้นก็ค้ำคูณค้ำคูณนะครับ นี่ครับ รถคันนี้นี่ เฟืองท้ายนี่ได้เลยรอบได้ เหยียบก็วิ่งเนาะทงเนาะ มันไม่อื้อเลยเนาะ เหยียบก็วิ่งครับทางเหนื่อยๆก็แรงครับ 1041 เฟือง 1041 ครับ วันนี้ก็ให้ทอทงล้างรถก่อนเดี๋ยวค่อยไป ทำงานครับค่อยไปลุยงาน นี่เงาแวบ น้ำยานั้นล้างออกไหมนะ ไอยางนั่นอะ ยางอะไรนะ ยางที่ติดกระจกไหมขี้ยางหรือเปล่าใช่ไหม น้ำยาถูไม่ออกป่ะ รถคันนี้ซื้อมาจากอูอินตานกันยางครับ สวยครับตอนไปดูนี่ ยังสวยเลยครับหัวนี่ ตามจริงนี่ตอนที่ผมไปจองไปดูนี่หัวนี่แทบไม่ต้องเลยทำสีนะ มันมาแบบสดมากครับกันชนนี่เป็นกันชนนอก กันชนนอกแก้มนี่ก็มาอย่างเงี้ย กันชนเลดแล้วก็แก้มเลดครับมาอย่างนี้เลย สวยครับ แล้วเครื่องอะไรนี่สวยตอนที่ผมไปจองนี่ ไม่ใช่ว่าไปจองแบบตอนที่เขาทำสีเสร็จเรียบร้อยนะ รถคันนี้ที่ผมไปจองนี่ ผมบอกทางอู่ไปว่า เจ๊ครับถ้าเจอคันสวยๆสดๆยังไงก็บอกผมด้วยเด้อ ผมเอาคันหนึ่ง ทีนี้พอเกเปิดตู้ได้เกเจอคันสวยคันสดเกก็เลยบอกผมว่าเอ้ยไม่ใช่บอกสิแกส่งรูปให้ดูคันนี้สวยไหมชอบใจไหม ส่งรูปมาให้ผมดูครับ แล้วผมก็ไปดูตัวจริง อ๋อเป็นที่ถูกใจครับตัวจริงถูกใจสวย ก็เลยทำ สัญญาวางมัดจำเลยครับ สวยมากรถคันนี้สภาพ เครื่องอะไร J2 ครับ215แรง ที่ตอนมารู้สึกว่าฝาครอบนี่มีมาให้หรือเปล่าวะ มีมาไหมให้ตรง ไม่มีนะ ฝาครอบนี้ไม่มี ผมซื้อมาใส่เองนะเนี่ยฝาครอบนี่ ของแท้ญี่ปุ่นครับ ฝาครอบสวย เฉพาะน็อตนิดก็แพงมาก ตัวละ60 บาทได้น็อตทองนี่ คัสซีสวยครับเดี๋ยวให้ดูคัสซี สวยคัสซีนอกแท้เลยรถคันนี้นี่ นี่อะไรของตาโออยู่ในนี่ไหม อะไร วะ เสื้อผ้าที่นอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ลูกพี่โอมาเก็บเอาเองครับเก็บออกเอง อ๋อใครโทรมา ยางหน้าเพิ่งเปลี่ยนไปครับเนี่ย ยางหน้า เพิ่งเปลี่ยน ได้ น่าจะยังไม่ถึงเดือนนะ ยางหน้าเนี่ย ทูบางฝุ่นหลังเงาเงาเลยเด้อ
มันใส่แล้วมันอยู่ในบ้าน
ฮะ
มันนั่ง
ไม่ว่าด้าน เงานี่ เนี่ย เทน้ำแล้วก็ ทำให้มันเปื่อยก่อน <coughs> ระวังเด้อนี่อันตรายเด้อนี่ ถุงยาง นี่ถุงนี้ด้วยเด้อถุงนี่ เนี่ยไอเนี่ย ให้มันดำ เดี๋ยวค่อยยกก็ได้เนี่ยถูพวกนี้ด้วยข้างหลังนี่ถูกระจก ให้ฝุ่นมันออก ตุ๊กตาหายไปหนึ่งตัวเด้อนี่ ไปหาซื้อใส่เอาเองแล้วกัน <laughs> เนี่ย มันหลุดหายครับตุ๊กตา ท่อนี่ทูยัง ไม่เหงาวะ
นั่นแหละมันขึ้นสนิมแล้ว
แฟดหก น่าจะอีกประมาณผมเดาคร่าวๆประมาณน่าจะ อีก3 วันนะครับ อีก3 วันน่าจะเขาน่าจะ มารับรถนะครับเพราะว่าไฟแนนซ์เมื่อวานนี้ไปทำสัญญาแล้วส่งรูปมาให้ผมดู ทำสัญญาให้กับลูกค้าเรียบร้อย ให้ผมมาล้างรถให้ สะอาดนะครับ สิบายอ่ะ กินข้าวก่อน น้ำนี่มันเป็นน้ำบาดาลด้วยถ้าน้ำประปามันล้างไม่ค่อยเป็นไร น้ำนี่ถ้าล้างเสร็จต้องเอาผ้าชามัวนี่เช็ดออกเลย ไม่งั้นมันจะเป็นคราบครับ ไปกินข้าวกันพ่อไป เดี๋ยวกินข้าวเช้าแป๊บนึงครับเดี๋ยวมาล้างต่อครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ